เทคนิคการ ปาดกิ่งมะม่วงนะครับ เราลองมาดูนะฮะ การ นำมีด มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ มาเอาเข้าหาลำตัวนะครับ เนี่ย แล้ว แบ่งเป็นกกมีดกลางมีดแล้วก็ปลายมีดนะครับ แล้วก็ ค่อยๆสไลด์จากกกมีด กลางมีดแล้วก็ ปลายมีดนะครับ ก็ ฝึกอย่างนี้ครับทุกวันนะฮะเราก็จะ ชำนาญแล้วก็ เก่งขึ้นนะครับ